เลือดพี่มันกำลังร้อนนะครับโอ้โหคนกำลังร้อนเลยครับมีการเปิดเผยว่านายประตูของสเปอร์อย่างวิคาริโอเนี่ยปะทะกับแฟนบอลสเปอร์ครับหลังเรียกร้องหนุนทีมอยู่ตลอดเวลาครับจะบ้านะครับ มีรายงานเปิดเผยว่าทางด้านของกูกลีเอโมวิคาริโอผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไก่เดทองน่ะปะทะคารมกับแฟนบอลคลับไก่อย่างเดือดครับเพราะว่าตอนนี้กำลังหัวร้อนเลยหลังทางด้านของวิคาริโอไปออกท่าทางเรียกร้องให้สนับสนุนทีมนะครับไปเรียกร้องแฟนบอลให้สนับสนุนทีมนะครับก็ไปเนี่ยฮะโบกไม้โบกมือนะฮะเราให้แฟนบอลหลังเกมที่แพ้อาร์เซสอักมามา หนึ่งศูนย์ เมื่อคืน ลูกยิงเข้าประตูตัวเองของลูคัสเบิร์กวาลครับกลายเป็นประตูชี้ขาดให้กับเกมที่อักเมาในค่ำคืนที่ผ่านมา แม้ทางวิคาริโอครับจะงัดฟอร์มเซฟช่วยให้สเปอร์เนี่ยไม่ต้องตามหลังไปมากกว่านี้ก่อนกลับไปเล่นเกมนัดที่สองนะครับที่บ้านของตัวเองครับหลังหยุดลูกยิงของทรอยพารอสแล้วก็เออร์เนสโปคูได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อคืน แต่ภายหลังจบเกมครับสเปอร์ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์แบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับ มือกาววัย ยี่สิบแปด ปีอย่างวิคาริโอครับที่พยายามเข้าไปเรียกร้องกำลังใจจากแฟนบอลสเปอร์นะที่เดินทางไปดูถึงเนเธอร์แลนด์ครับหลังจากหมดเวลาการแข่งขันเขาก็โบกไม้โบกมือขอกำลังใจจากแฟนบอลนะแต่กลับต้องเผชิญคลื่นความไม่พอใจจากแฟนบอลสเปอร์แทนนะอย่าโบกอะไรนักหนาเชี่ยโบกหัดตายงั้นเหลือบอลก่อการ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ บรรดาแฟนบอลของสเปอร์นะครับต่างออกมาไม่พอใจนะครับแสดงความคิดเห็นต่อการกระทำของวิคาริโอผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยหนึ่งในนั้นกล่าวหาว่าวิคาริโอเนี่ยเป็นพวกจิกกัดแฟนบอลสเปอร์ทางอ้อม แฟนบอลคนหนึ่งระบายผ่านโซเชียลมีเดียบอกว่า วิคาริโอทำให้ผมผิดหวังเลยไม่น่าเชื่อว่าเขาคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่จะมาเรียกร้องเมื่อเกมจบลงแบบนั้นผมโคตรรู้สึกผิดหวังเลย วิคาริโอมาเรียกร้องกับแฟนๆด้วยการโบกมือแบบนั้นเราทุกคนจ่ายเงินไปเกือบห้าร้อยปอนด์นะพวกเขา เอ่อกลับไปโฟกัสที่ฟอร์มการเล่นของตัวเองซะดีกว่าจะมาคอยจิกกัดแฟนบอลแบบนี้อันนี้คืออีกคนบอกนะครับ อีกคนก็บอกว่า วิคาริโอเล่นใหญ่กับแฟนบอลเชียวนี่นายอยากให้พวกเขาอารมณ์ขึ้นหลังจากจ่ายเงินเพื่อไปดูเกมห่วยๆนั่นน่ะนะไปไกลๆไอ้ส้นตีน ขณะที่แฟนบอลคนอื่นๆครับยังกล่าวหาว่าวิคาริโอเนี่ยมีทัศนคติของผู้แพ้และเผยว่าพวกเขาจะดีใจกว่านี้ถ้าเขาไม่ได้ลงสนามให้กับทีมอีกต่อไปนะครับโอ้โห แฟนบอลบางคนก็ถือว่าไม่ชอบพฤติกรรมของวิคาริโอครับ ใช่ไปเร้าไปโบกมือขอกำลังใจจากแฟนบอลกับคือมือนะและแบบกับคือแขนแต่แฟนบอลไม่เอาด้วยครับไม่สบอารมณ์ ฟอร์มแบบนี้สกอร์แบบนี้แพ้แบบนี้ยังมาขออย่างนี้อยู่ ชอบจิกกัดแฟนบอลทางอ้อมอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าโดนไปเลยสำหรับวิคาริโอนะครับ ไปดูข่าวสารกันต่อนะครับนายประตูคนใหม่ของแมนยูต้องเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับ มีรายงานบอกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจ้องไปที่แทรฟฟอร์ดจะเอามาเสียบมือหนึ่งจอมเบอร์แทนโอนาน่าเดอะโตนะครับโอ้อยากได้ฉะนั้นของเจมส์แทรฟฟอร์ดครับผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่ แมนยูปีศาจแดงครับจับตามองผลงานของเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่ที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้เพื่อจะเอามาแทนที่ของเดอะตุงโอนาน่าเอาอีกแล้วจะเปลี่ยนนายประตูเลยครับเทนฮากยุคของโอนาน่าอโมริมต้องยุคของนายประตูคนใหม่หรือเปล่านะครับ รายงานข่าวจากทีมทอล์คครับรายงานบอกว่าแมนยูวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูมือหนึ่งในฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ไอโอนาน่ามึงเตรียมตัวให้ดีนะครับเพราะไม่ไว้วางใจโอนาน่าอีกต่อไปแล้วและกำลังมองพิจารณาไปที่แทรฟฟอร์ดนะครับในประตูหนุ่มของเบอร์ลี่ที่กำลังมีฤดูกาลที่ดีในแชมเปี้ยนชิพ แทรฟฟอร์ดครับในวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยอดีตผู้รักษาประตูดาวรุ่งของแมนซิตี้เก็บคลีนชีทกับเบอร์ลี่ในเกมแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลเนี้ยยี่สิบห้าเอ้ย ยี่สิบสี่ เกมนะครับจาก สามสิบสี่ เกมที่ลงเฝ้าเสา มีผลงานที่โดดเด่น ถูกจับตามองจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกนะหนึ่งในนั้นก็คือนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยู คาดว่าโอกาสย้ายทีมของแทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ปีนี้จะสูงขึ้นหากเบอร์ลี่ไม่สามารถเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้โดยสถานการณ์ตอนนี้ครับชั้นของเบอร์ลี่อยู่อันดับสามโอกาสแย่งสองอันดับแรกซึ่งเป็นพื้นที่เลื่อนชั้นอัตโนมัติคงเปิดกว้างอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่าแมนยูจะหาทางขายโอนาน่าออกจากทีมหลังจบฤดูกาลเพราะผลงานที่ไม่คงเส้นคงวานับตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานงูใหญ่ด้วยค่าตัวมหาศาลครับ สี่สิบสามจุดแปด ล้านปอนด์บวกส่วนเสริม สามจุดสี่ ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ผลงานหลอยถ้วยครับเดอะตุงโอนาน่า ถึงก็ตามแต่โอนาน่าครับไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยแม้แต่น้อยเพราะยังคงมีสัญญากับแมนยูยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขที่แมนยู จงรักภักดีกับแมนยูไม่อยากจะย้ายไปไหนนะครับ แต่แมนยูมองคนนี้นะสำหรับแทรฟฟอร์ดนะครับ ในประตูมือหนึ่งของเบอร์ลี่เอ้ยถือว่าน่าสนใจนะ ถือว่าฉะนั้นของไอ้เจมส์แทรฟฟอร์ดเนี่ยโอ้โหฟอร์มกำลังดีเลยนะครับความมั่นใจ ลองดูครับเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกให้ให้ดีไปเลยนะครับ ทางด้านของ น้ำหมีครับชี้ว่ารอยคีนเนี่ยเหมาะเป็นกุนซือของแมนยูหากปลดทางด้านของอโมริมนะครับ เท็ดดี้เชอริงแฮมครับเชื่อว่าแมนยูควรดึงตัวรอยคีนเข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมหากแมนยูตัดสินใจปลดอโมริมออกจากตำแหน่งเอารอยคีนมาโชว์ผลงานหน่อยไหนๆก็ปากดีแล้วนะครับ แมนยูครับร่วงมาอยู่อันดับ สิบสี่ ในพรีเมียร์ลีกและจะเป็นต้องคว้าแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งเป็นถ้วยรางวัลเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ที่มีให้ลุ้นนะเพื่อการันตีไปเล่นฟุตบอลยุโรปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้านะครับ ทางด้านของเชอริงแฮมครับเชื่อว่าทางด้านรอยคีนเนี่ยจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเข้าไปในห้องแต่งตัวและบอกความจริงบางอย่างกับนักเตะด้วยสไตล์ที่ตรงไปตรงมาและไม่ยอมประนีประนอมของเขานะครับ กระแสนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านของซิลแวตนะครับอดีตดาวเตะของแมนยูเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่ารอยคีนควรกลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อดูถามว่าหากต้องเลือกได้เพียงแค่คนเดียวให้เข้ามาช่วยทีมแมนยูณเวลานี้เชอริงแฮมกล่าวบอกว่า รอยคีนรอยคีนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยในตอนนี้พวกเขาไม่มีผู้นำในสโมสรคุณต้องการผู้นำในสโมสรฟุตบอลชั้นนำเหมือนกัน พวกคุณต่างรู้ว่าจอห์นเทอร์รี่โทนี่อดัมส์หรือว่ารอยคีนคือนักเตะที่เป็นผู้นำโดยเป็นทั้งตัวอย่างและคอยดูแลให้คนอื่นเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่มีใครทำแบบนั้นที่แมนยูดังนั้นให้รอยคีนเข้ามาช่วยสร้างความรำคาญ ให้แน่ใจว่าทุกคนเข้าใจว่าควรทำอะไรและลงมือทำ รอยคีนว่างงานมาสักพักแล้วผมไม่ขัดข้องที่จะให้เขากลับมาที่แมนยูแต่ผมคิดว่ารอยคีนมีบทบาทเดียวเท่านั้นและเขาต้องเป็นผู้นำ ถ้าผมอ่ะถ้าพวกเขาคิดที่จะปลดอโมริมออกเนี่ยสำหรับผมแล้วการแต่งตั้งใครสักคนเข้ามาทำหน้าที่มันคงเป็นเหมือนการปฏิวัติและนั่นก็คือการนำรอยคีนกลับมายังสโมสรแมนยูไนเต็ด บางทีอาจจะมีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นก็ได้แต่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่หรอ แมนยูจะเป็นต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมด ผมไม่รู้ว่าเขาพัฒนาขึ้นหรือเปล่าสำหรับรอยคีนในช่วงที่ผ่านมาหากเขาจะพร้อมที่กลับไปรับงานในวงการฟุตบอลอีกครั้งเนี่ยอีโก้ของรอยคีนอาจจะพาเขากลับไปที่นั่นได้เหมือนกันผมก็คิดแบบนั้น อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของเชอริงแฮมนะครับแนะนำว่าให้ไปเอารอยคีนมาได้ว่าปลดอโมริมออกจากการเป็นกุนซือแมนยูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของมาเตต้ากันหน่อยครับโอ้โหอาจจะเอาดีกว่าเพราะว่า ถ้าไปลุ้นโยโกเรสเนี่ยอาจจะแพงไปหรือเปล่านะครับ เหมือนแมนยูครับลดเป้าหมายเล็งไปที่มาเตต้าหากชวดโยโกเรสนะครับ รายงานข่าวจากแมนเชสเตอร์วินิวส์ครับบอกว่าแมนยูเล็งคว้าตัวชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าตัวเก่งของคริสตัลพาเลซที่ตอนนี้ บาดเจ็บอยู่นะครับมองว่าเป็นทางเลือกหากชวดวิกตอร์โยโคเรสดาวยิงจากสปอร์ติ้งลิสบอน แมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการหากองหน้ามากหน้าหลายคนมากๆนะครับโอ้โหในตลาดสองตลาดที่ผ่านมา หลังผลงานของฮอยลุนน่าผิดหวังโดยฮอยลุนทำได้แค่สองประตูจากยี่สิบสี่เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และยิงไม่ได้มานานถึงสิบแปดเกมติดต่อกันแล้วทุกรายการ รูเบนอโมริมครับออกมายอมรับก่อนหน้านี้หลังทีมตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบที่ห้านะว่าทีมมีปัญหาในเรื่องของการทำประตูอย่างชัดเจนซึ่งการซื้อกองหน้าถูกมองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดเมื่อเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์สองพันยี่สิบห้า จากรายงานของสื่อแดนผู้ดีครับก็บอกว่าเป้าหมายหลักก็คือวิกเตอร์โยโคเรสที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับสปอร์ติ้งลิสบอนเคยเป็นลูกน้องเก่าของรูเบนอโมริมที่ลิสบอนเนาะแต่ปัญหาคือการที่ทีมจะไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทำให้โยโคเรสเนี่ยไม่อยากจะมานะครับ นั่นทำให้เป้าหมายของแมนยูถูกขยายกว้างขึ้นและชื่อที่โผล่เข้ามาล่าสุดก็คือ ชองฟิลิปมาเตต้าที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับคริสตัลพาเลซในฤดูกาลนี้ล่อไปแล้วสิบห้าประตูจากสามสิบสามเกมทุกรายการซีซั่นนี้กดไปแปดลูกจากแปดเกมในลีกให้หลังด้วยนะครับคริสตัลพาเลซเพิ่งใช้ออปชั่นขยายสัญญากับมาเตต้าไปจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วที่ผ่านมาแต่เชื่อว่าสโมสรจะจัดการเรื่องสัญญาใหม่อีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อการท่าทีมที่ให้ความสนใจก็เพิ่มสัญญาเข้าไปจะได้มีเงินเพิ่มอีกนะครับ ยังไงก็ตามครับเดอะอีเกิลอย่างคริสตัลพาเลซครับประเมินค่าตัวของมาเตต้าไว้ที่ห้าสิบล้านปอนด์หากมีทีมไหนต้องการดึงตัวไปร่วมงานณเวลานี้นะครับแต่ตอนนี้เจ็บอยู่ต้องพักก่อนนะครับสำหรับทางด้านของ ชองฟิลิปมาเตต้าโอ้โหไปโดนไอ้ประตูเลียมโรเบิร์ตนั่นไปหวดใส่หัวหวดใส่หน้าเลือดกระฉูดเย็บไปยี่สิบห้าเข็มครับตอนนี้พักอยู่นะ อ่ะก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะก็ไปจัดทีมที่คุณรักจัดทีมที่คุณชอบ เลือกนักเตะมาห้าคนให้โดนใจนะครับเหมือนคุณไปจัดทีมอยู่ข้างสนามฟุตบอล ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ครับ มันทุกแมตช์เร้าใจทุกรางวัลนะครับไปร่วมลุ้นสนุกกันได้แอดไลน์ไปที่ แอทแฟนตาซี สามหกห้าได้เลยมีแอดอำนาจด้วยนะครับกิจกรรมเริ่ม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจ ส่วนอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบพระคุณมากสำหรับข่าวสารนะครับฟังข่าวสารเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมหาข้าวหาปลากิน วันนี้แถวราชบุรีครับมีฝนตกหนักนะครับก็ไปไหนมาไหนเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ วันนี้มาต่างจังหวัดนะครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านคนที่รับฟังข่าวสารเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆครับผม